ตลาดของคอนโดกับการตลาดของร้านขายอาหารโต้รุ่งเนี่ยมันเหมือนกันมา
ครับ จริง ๆ คือมันเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ยุคการเกิดของโซเชียลมีเดีย
เออ
สมัยก่อนคือแบบว่าคอนโดเราจะแบบว่าเราจะไม่ยิง ad โฆษณาตามทีวีแล้วเพราะเรามันมัน
ค่ะ
mass เกินไปเราเป็น luxury เราก็จะแบบ
ค่ะ
discreet ไปลงตาม magazine ซึ่งปัจจุบันใน
อ่า
magazine มันหายไปหมดแล้ว
อ่า
พอยุคโซเชียลมีเดียคือมันเป็นอะไรที่เปลี่ยน behavior consumer หมดเลย รวมทั้งตัวเราเองด้วยคือ
อ่า
สมัยก่อนเราจะดูทีวีเวลามีโฆษณาไม่ชอบเราก็ดู แต่ปัจจุบันพอมันอยู่กับมือถือปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกสิ่งที่เราอยากดู
เลื่อนได้
หนีเลย
เท่านั้น เพราะนั้นคือเรื่องของ response time เป็นเรื่องที่สำคัญมาก response time หมายถึงว่าอะไรฮะสมมติว่าลูกค้าเปิดดูคลิปหรือดู ad ของเราตอนแบบสี่ทุ่มและอยากซื้อ
การตลาดของอสังหากับการตลาดของของร้านขายอาหารโต้รุ่งนี่คือ
จริงๆมันใกล้เคียงกันนะพูดตรงๆเพราะว่าหมายความว่าอย่างยกตัวอย่างว่า
เออยังไงอ่ะพี่ก่อนขยายนี้หน่อย
สมมุติว่าผมนอนนอนอยู่บนเตียงผมดูเออแบบเห็นเอ้ยโครงการนี้น่าสนใจจังเลยตอนสี่ทุ่มผมมันเดี๋ยวนี้มันก็มีให้กดว่าติดต่อกดติดต่อเลยสมมติ
ค่ะ
อ่า
ติดต่อไปไม่มีคนรับไม่มีคน respond
อ่ะ
พรุ่งนี้ผมตื่นเช้ามาผมอาจจะไม่อยากได้แล้วความอยากได้มันหายหายลง
อืม
อ่าแล้วร้านอาหารนะ
ไป เพราะนั้นคือเรื่อง response time เนี่ยเป็นอะไรที่เราให้ความสำคัญมากคือตอนนี้ไม่ว่าลูกค้าจะติดต่อมากี่โมงเนี่ยคืออย่างน้อยถ้ามีคนตอบเนี่ยกระตุ้นความอยากได้ความอยากได้ของลูกค้ามันจะยังอยู่นึกออกปะร้านอาหารเหมือนกันสมมติเราอยากทานอะไรเนี่ยคืนนี้เห็นปุ๊บเราอยากกินปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเราอาจเราอาจจะไม่
จองไว้
อืม
อยากกินแล้วก็ได้
มันต้องกลับได้เราอย่างเงี้ย
ถูก
อ่าถ้าถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าเทคนิคทำยังไงสองสิ่งนี้
ครับ
มันจะทำให้ฉันต้องได้เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยพี่กรณ์มีมี
อืม
คืออย่างอย่างพอเราบอกว่าพอเรามี response time พอลูกลูกทีมเราตอบเลยว่าเออแบบสนใจข้อมูลอะไรเงี้ยคือคือพอเริ่มได้คุยปุ๊บมันจะอินขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว
มีเทคนิคอะไร อ่ะ
สมมติว่าเราอยากได้ หลายอย่างป้าเวลาเราเราดูเราเห็นเสื้อเอออยากได้เสื้อตัวเนี้ยพอเราเดินผ่านไปเออเราก็ไม่อยากแล้ว
อ่า
แต่พอเราได้ไปคุยได้จับมันก็จะติดอยู่ในหัวเราแล้วเอออันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
แปลว่าทำซ้ำหรือว่าแปลว่าแปลว่าแปลว่าทั้งสองสิ่งนี้คือเทคนิคก็คือว่าต้องซ้ำเหรอ
เราสนใจอะไรเงี้ย ใช่ และเดี๋ยวนี้คือไอ้เรื่องของอัลกอริทึมมันฉลาดไงสมมุติว่าเราดูอะไรเนี่ยมันก็จะตามเราไปละเรารู้ว่าคนนี้เคยดูโปรเจกต์นี้
ใช่ อ่า
สักพักหนึ่งมันจะไปพอปตาม Facebook ตาม ไอ จี ตาม TikTok มันก็เหมือน remind ไปเรื่อย
ฉันนั่งนินทาคนอยู่ชื่อคนนั้นขึ้นมาเลยอ่ะ
แน่นอนเพราะ
ๆใช่
เธอ
ว่าเสียงก็จับเคยฟังแล้วก็ฟังแล้ว search แล้วก็เห็นสิ่งนั้นเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปอย่างเงี้ย
ใช่นั่งนินทาคนอยู่ปั๊บปั๊บอ้าวตายแล้วเปิดมาปั๊บ
นั่นนั่นคือ
ขึ้นเลย
นั่นคือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าไอ้เรื่องของ traditional tool ในการขายเราไม่ทิ้งหมายถึงว่าพอเราทำ luxury condo เนี่ย luxury condo เราชอบทำแคตตาล็อกสวยงามใหญ่โตเป็นแบบเหมือน
ค่ะ
เออ
coffee book เพราะว่าอะไร
ยังยัง work มาตัวเนี้ย
เนี่ย work เพราะว่าเวลาทำอย่างเงี้ยปุ๊บหนึ่งลูกค้าจะไม่ทิ้ง และลูกค้าก็จะไปวางไว้ตามโต๊ะที่บ้าน
อ่า
คือมันพอมันเห็นอยู่ทุกวันเหมือนเราเขาเห็นในบ้านมัน
มันรีมายแล้วอ่ะ
มันล้างสมอง
remind ตลอดเวลาใช่ครับ
งั้นแปลว่าเราก็ต้องทำถ้าเราจะเปิดร้านอาหารโต้รุ่งเราต้องทำต้องทำเมนูดีๆเพื่อไป
ก็ต้องมีเมนูดี
แต่เมนูคนไม่เอากลับบ้านไงป้านอกจากเขา ขโมยกลับบ้าน
ไม่แต่เราก็เมนูในความหมายก็คือออนไลน์ได้ใช่ป่ะ
ครับ ใช่ได้ได้
ๆอืม
มันก็คือต้องมีการหลอนนะเนาะ
ได้
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทางเนี้ยก็คือทำ โอ ทู โอ นะคือ online to offline คือยังมีการผนวก
ใช่
ใช่ก็
ถูก
บางคนเนี่ยเอาจริงนะป้าคุณกรณ์ไม่แอมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ
ผนวก เขาทิ้งบางคนเขาทิ้ง
ครับ
เวลาแอมไปสั่งอาหารนะ
เออ
เจอร้านไหนที่เมนูเป็นดิจิตอลดูผ่าน iPad อะแอมจะสั่งน้อยกว่าผ่านในเล่มเสมอเลย
ถูกต้องตือตือเชื่ออย่างนั้นเหมือนกันแล้วตือก็เชื่อว่าจริงๆนะวันนี้โลกมันเปลี่ยนคือโอเคยุคโควิดเนาะมันอาจจะเป็นยุคที่เราจะต้องอาศัยสิ่ง
ถูก ถูก ถูก
สิ่งที่มันเป็นแบบออนไลน์ชัดเจนแต่ณวันนี้มันคือเหมือนกับตือว่าอนาล็อกบางทีมันอาจจะจำเป็นด้วยเหมือนกันเนาะ
ถูก และและอีกอย่างหนึ่งที่มัน apply ทั้งทั้งคอนโดและทั้งร้านโต้รุ่งก็คือว่า
เออ
คนชอบดูรูปคนไม่ชอบอ่านอะไรเย่อะ
ใช
อ่าจริง
สังเกตถ้าเราไปร้านอาหารที่มีรูปเยอะเราจะสั่งเราจะสั่ง
คนจะสั่งเยอะ
เราจะเอามือทำอย่างนี้ไว้ค่ะแล้วเราก็ล็อกแต่ละหน้าไว้
เยอะกว่าถ้าเป็นเทคใช่ ใช่ใช่
<laughs> แล้วเราก็ค่อยมาจิ้ม
ใช่ อ่ะถ้าถามหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าพี่กรณ์ไม่ได้ทำอสังหา
ใช่ ครับ ครับ
อาชีพไหนที่พี่กรณ์คิดว่าน่าจะทำ
อาชีพไหนที่อยากจะทำคืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องดีไซน์เพราะเป็นคนชอบเรื่องดีทรงดีไซน์
หมายถึงว่าดีไซน์มันจะเข้ามันจะมันจะมันจะอยู่ได้ยาวเหรอ
อืม
ก็มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้อย่าง ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างมันต้องมีการอัปเกรดหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรื่องเป็นคอนโดหรือว่าเป็นแบบ museum เป็นโรงแรมคือสี่ห้าปีเราต้องรื้อทำใหม่มันก็ต้องอัปเกรดตามเทรนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมถ้าวันนี้พี่กรณ์จะต้องแนะนำคนเนี่ย
อืม
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับว่าการตลาดที่ จะเข้ามาอีกภายในแบบปีสองปีนี้
ครับก็คือแน่อันดับแรกคือหนึ่งเราต้องเข้าใจเข้าใจจริตลูกค้าเราก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรเพราะปัจจุบันลูกค้าเปลี่ยนไปมากและคือปัจจุบันเนี่ยคือผมได้ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเอ่อซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นความ
อืม
คำสอนที่รู้สึกว่า value มาก
เออ
ไปเจอผู้ใหญ่เนี่ยท่านอายุเก้าสิบกว่าแล้วล่ะเป็นเพื่อนคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วคุณลุงคนนี้ก็บอกว่าทุกวันนี้ลุงต้องอยู่กับเด็กเพราะโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากคือเราจะคิดว่าเราเรามีประสบการณ์เราเก่งแต่มันไม่ได้แต่คือเด็กคือคนที่
เออ ค่ะ
run generation ปัจจุบันนี้และทุกอย่างในเรื่องของเรื่องออนลงออนไลน์เนี่ยเป็นเป็นเด็กหมดเพราะนั้นคือถ้าเราแบบว่าเหมือนมีอีโก้ว่าแบบว่าให้แบบฉันเก่งฉันรู้ทุกอย่างเนี่ยเราจะอยู่ในโลกปัจจุบันแล้วเราจะทำตามไม่ทันเพราะ
อืม อื ม
อืม
นั้นคือถ้าแนะนำคืออันดับแรกก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราต้องการอะไรเพราะนั้นคือคือปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผมอยากมีเพื่อนที่เด็กเพราะว่าเด็กจะ สอนเราให้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง
เธอฉันนี่ไงเพื่อนเด็กอะ
จะ
ใช่
เพราะว่าคือคือปัจจุบันเราอ่ะทุกวันนี้เรื่องของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเราเข้าใจประมาณหนึ่งผมอายุสี่สิบกว่าแล้วห้าสิบผมก็ความเข้าใจผมก็จะต่ำตกลงไปแล้วเพราะนั้นคือเ
อืม
ค่ะ
อืม
พราะนั้นคือการที่อยู่กับเด็กมันก็เป็นการเสริมความรู้เราด้วยว่าโลกปัจจุบันเด็กเขาต้องการอะไรเนี่ยอันนี้คืออันดับแรกคือสำคัญมากๆอันดับที่สองคือถ้าทำการตลาดคือคุณต้องเข้าใจสินค้าของคุณก่อนเข้าใจสินค้า
ค่ะ
อืม
ของคุณว่าและสำคัญที่สุดคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามผมเชื่อว่าอาชีพในการทำงานถ้าเราจะประสบความสำเร็จอันดับแรกคือเราต้องทำสิ่งที่เรารักเพราะถ้าเรารักเนี่ยเราก็จะอินกับ
อืม
product ของเรามาก
อืมอืม เหมือนที่เรา
อืม
แต่ถ้า
อินเรื่องงานดีไซน์เนาะ
แต่ถ้าเราไม่อินกับ product เราอันนี้คือจบแล้วตั้งแต่แรก
คือต้องมีความรัก
ถูกต้องต้องต้อง
รักในสิ่งที่ชอบ
รักในสิ่งที่ชอบและอันดับที่สามก็คือว่า แน่นอนคือปัจจุบันนี้ของการตลาดเมื่อกี้ได้แชร์กันก่อนถ่ายเหมือนกันว่าบอกว่าคืออาถามว่าเราทำ
ค่ะ
Luxury อสังหาถามว่า Product เราเนี่ยถ้าเทียบกับ Developer มันมีความใกล้เคียงมันก็มีความใกล้เคียงกันแหละแต่สิ่งที่เราแตกต่างได้คืออะไรเรื่องของ
อืม
experience ซึ่งตอนนี้ Luxury Brand ทุกอันไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน
อืม
sector ไหนเน้นมากๆของเรื่อง experience ลูกค้า
ค่ะ
โดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่
อืม
sector high end เนี่ยเรา ค้นพบมาแล้วว่าลูกค้าที่ sector high end เนี่ยหลายๆ ครั้งที่เขาซื้อของเนี่ย ไม่ได้ซื้อเพราะชอบแต่ซื้อเพราะว่า experience ซื้อเพราะแบบคนขายดีเกรงใจคนขายมันมีจริงๆที่เป็นลูกค้าแบบนี้ลูกค้าที่ซื้อคอน
อืมอืมอืม
เหมือนเหมือนเราไปร้านซูเปอร์แบรนด์บางทีเราต้องไปซื้อ
โดก็ ลูกลูกลูกค้าที่ซื้อคอน ลูกค้าที่ซื้อคอนโดก็มีบอกเออจริงๆผม product ผมเฉยๆนะแต่ว่าแบบเออเซลล์คุณดีมากผม
เซลล์ดูแลดี
ใช่
เลยซื้อใช่
มาก
ใช่ใช่มันคือเรื่องจริงนะเพราะว่าเพราะว่า
มีนะ เราก็เป็นนะป้า
ใช่
เป็นเป็นเป็นเวลาเราจะซื้อของบางทีคือแบบว่าไปเราไม่ได้อยากซื้อหรอกแต่ว่าเราไปเพราะว่าเขาดูแลเราดี
ใช่
ใช่แล้วเราผมก็เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เราเน้นกับบริษัทเรามากว่าเราจะบอกพนักงานทุกคนในบริษัทว่า ทุกคนในบริษัทไม่ว่าคุณจะตำแหน่งอะไรไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเป็นยามเป็นคนรถเป็นคนสวนหรือเป็นเซลล์เป็นอะไรคือทุกคนคือ brand representative ของแบรนด์เราเพราะว่าคือคือ
อื ม
touch point ทุกคนที่ลูกค้าได้เจอเซลล์อาจจะบริการดีมาก
ค่ะ
ออกไปเจอลุงยามพูดจาไม่ดีลูกค้า turn off แล้วเพราะนั้นคือมันไม่ได้มันคือทุก
จริง
touch point experience ของลูกค้าจริงๆตั้งแต่นาทีแรกที่เขาเดินเข้ามาจนเขาเดินออกไป